อยู่บ้านคนเดียว เมียอยู่เมืองไทย ลูกเบื่ออาหารฝรั่งแล้ว <laughs> เงือดไหลบรูโน่จะทำกับข้าว อาหารไทยวันนี้ นาตาลีอยากกินตำบักหุ่งอยากกิน ขอโทษที ฮัลโหล ใช่ ครับ เมียไม่อยู่ผมเป็นยัง เอาสันละ ใช่ เราจะทำตำบักหุ่ง อัน เยอะไหมพอแล้วเนาะ แค่นี้บรูโน่จะใส่กับถั่วกุ้งแห้ง ปลาร้า ไม่ใช่ปลาร้าอันนี้อะไรปลาแดกเหรอ น้ำปลามะนาวน้ำตาลปิ๊บ มะเขือเทศ กระเทียม พริก <laughs> แค่นี้บรูโน่ไม่อยากตายอันรู้ไหมอะไรบรูโน่กลัวไม่อร่อย ใส่ถุงชูรสใส่ลายแซ่บลาย ลืมซื้อถั่วฝักยาว บ่เป็นหยัง ครั้งแรกบรูโน่ก็ใส่ กระเทียม แล้วก็พริกบรูโน่จะตับนิดหน่อยโอ้ยตับไม่ได้ฉีกเนาะ มาอย่าเรื่องมากมา น้ำตาลปี๊บ ไม่ใส่เยอะไม่อยากหวานมาก นกก็ใส่ถั่ว กุ้งแห้ง นกก็ตัด มะนาวโอ้ยระวัง ปีบ นั่น แค่นี้เนาะเอาอีกนิดหน่อย อันนี้บูโน่ก็ไม่บีบ พอ ป้าพี่น้อง ตกใจ มันหอม มาจวด ยังไม่จวดเนาะ พอไหมมะเขือ ไม่มีเยอะแค่นี้น้ำปลา ปลาแบบ ของพี่ไมค์ พี่ไมค์อย่าลืมถ้าบรูโน่มาเมืองไทยบรูโน่จะมาหานะพี่ไมค์อย่าลืมเด้อสวัสดี ชูรสนิดหน่อยบรูโน่กลัวถ้าไม่ใส่ก็ไม่อร่อยเนาะ <laughs> ชิมนะ อร่อย ออกหวานนิดหน่อย ใส่น้ำปลานิดหน่อยปลาแดกด้วยชอบปลาแดก เมนูที่สองบรูโน่ทำกุนเชียง ใส่ตู้อบ180 องศาประมาณ 6-7 นาทีนะ ยากนาตาลีอยากกินข้าวเหนียวด้วย บรูโน่ก็ไม่กินกลัวดั้งหัก ทำไม่เป็นเนาะไม่อยากทำกับอันนี้บรูโน่ก็ไปดูอยู่ในอินเทอร์เน็ตทำอยู่ในไมโครเวฟได้มันเอาได้ไหม บรูโน่กลัวนิดหน่อย ข้าว เหนียวจริงๆเหนียวมาก ไม่รู้เราทำอะไรผิด แล้วก็ทำ ข้าวสวย กินตำมะฮุ่งกับข้าวสวยผมเป็นยัง เราก็ทำไข่ทอดด้วย กุนเชียงก็ดีแล้ว สวยไหม แล้วตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตำมะฮุ่งของบักบูโน่ กุ้งเชียง ไข่ทอด ข้าวสวย ไม่เป็นไร เราไม่กินข้าวสวยก็ ตังไม่หักเนาะ
บ่เป็น หยัง
เอาสองกินฮะช่วย
ปะ
เอาไหม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ซีอิ๊วขาวใส่ไหม
อือฮึ
คิดถึงแม่ไหม
คิดถึงค่ะ อร่อย
กินได้ไหม
อืมอร่อย แซ่บ
นับแบบ ตกใจไหม
อืม
เราโทรแม่
อะไร ไง
เมียดีใจนะ ผัวโทรลูกโทรก็ดีใจมากเนาะ เบิ้ง เห็นไหม
ว้าว โอ้
กุ้งเขียน
เก่งจังเลยกินหมดแล้วเหรอ
ตูตามะฮง
ว้าว เก่งเก่งใครตำเนี่ย
พ่อ
เมียน้อยมาช่วย
โอ้บักปอบเอาเหรอจริงเหรอ
แม่น คิดโทษคิดโทษ
เหรอ
ไม่สวย
อืม
จริงเหรอก็อยู่กับเมียน้อยนั่นแหละดี
อืม
ไม่ต้องคิดฮอดหรอก
เล่นของดีดี
นาตาลี
อืม
นาตาลีใครตำส้มตำบอกแม่สิ
พอ
แน่
อืมกินได้ไหม กินได้
ชิมสิชิมสิชิมให้ดูหน่อย
อ่ะ
พอ
กินให้ดูหน่อยสิ
อืม
อร่อยไหม คุณพ่อดื่มพ่อกินสิ
โอ้ย
พ่อกินให้ดูหน่อย
พ่อเป็นคนทำเนาะพ่อก็กินเป็นเป็น อ่า
โอ้ใส่พริกกี่เม็ด
อันเดียว ลูกบอกแม่เอาแบบ
เผ็ดไหม
เอาปลาร้าเอาปลาแดกใส่ของพี่ไม้กุ้งแห้งของแม่เล็ก
เออ
มะนาว ลืมซื้อ
ใช่
ถั่วฝักยาวมันก็ใส่
มะเขือเทศมะเขือเทศด้วยไหม
มะเขือเทศใส่ถั่ว น้ำตาลปี๊บ ชูรสใส่โลหนึ่งกลัวไม่อร่อย เอาสำละ
ใส่หลายแซ่บหลาย
พออีก
อืม
เราก็ไปแล้ว
โอเค อ่าโอเค ทานให้อร่อยพ่อลูก
จับกูหักมึงแม่
อีก รักสองคนเลยค่ะ
อย่าเว้าลายปิดนะ นั่นเอาสั้นละเราไปแล้ว <laughs> สวัสดีครับทุกคนบายบาย
บ๊ายบาย
จวด
ชวด